คุณรู้จักเด็กเหล่านี้มากแค่ไหน เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังเหล่านี้ ที่ไม่มีโอกาสเหมือนเด็กคนอื่นๆครับ จะดีแค่ไหน
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด
หากได้ร่วมสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับเด็กด้อยโอกาสเหล่านี้ ได้มีโอกาสสร้างความสุขความสนุก
ในชีวิต
ประสบการณ์ และการเรียนรู้เพื่อสร้างรอยยิ้มที่มีค่า
หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จาก
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพาน้องท่องฝันไปกับเรากับโครงการพาน้องท่องฝันปีที่เจ็ด
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีก
กับโรงพยาบาลขอนแก่นครับ
ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
ร่วมบริจาคสมทบทุนกับโครงการพาน้องท่องฝันกับเรา
ขอบคุณ ในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด
และมาร่วมสร้างรอยยิ้มและพาน้องท่องฝันไปด้วยกันนะครับ